สรุปหลังจากที่ลองมานะ ก่อนอื่นเลย เราไล่ไปทีละเรื่องนะครับ อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ skill อาวุธเงา แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วย ที่ที่จะมีในอนาคตของเซิร์ฟสี่ตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับชุดใช้เหมือน snipe Rogue snipe กับโจรอะเอาแค่นี้แล้วกัน อาชีพที่จะย้ายจาก snipe กับโจร อุปกรณ์สวมใส่ไม่ต้องเปลี่ยน แต่มัน impossible ถูกไหม เพราะว่าตัวอาวุธของ Gunslinger ใช้เป็น primary กับ secondary นั่นก็คืออาวุธมือเดียวนะครับ เพราะว่าคิดว่าตัวการอัปเกรดของตัวปืนเนี่ย มันใช้ สี่ ก้อนกับ สอง ก้อน อันนี้อีกหนึ่งหนึ่งเหตุผล และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือตัวรูมันตรงกันกับมือเดียวนะครับ เห็นไหม อันนี้ สอง รูตัว primary weapon หรืออาวุธหลักนะครับ สอง รู ส่วน secondary weapon นะครับ หรืออาวุธรองเป็นรูเดียว ฉะนั้นเนี่ยอาวุธที่ย้ายได้คือจะต้องเป็นอาชีพที่ใช้อาวุธมือเดียว ฉะนั้นอาชีพที่จะย้ายได้ snipe กับ Rogue ตัดทิ้ง ย้ายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอาวุธสองมือกับมีด อาชีพที่ง่ายที่สุดเลยก็คืออาชีพที่เป็นสาย cri ตีเร็วมือเดียวอ่ะก็คืออะไรอ่ะ สายทุบพระทุบพ่อค้าทุบ Alchemist ทุบแค่นั้นที่จะทำ stat โดยไม่ต้องเปลี่ยนของเยอะ ส่วนสายอื่นๆที่ย้ายได้ก็มีพ่อค้าสายปกติ ย้ายได้ขวานโล่ Knight เผาเลือดย้ายได้ แต่ทำของเนี่ยค่อนข้างอ่วมอรไทย Wizard ย้ายได้ เช่นกันทำของอ่วมอรไทยนะครับ เพราะว่าต้องย้ายจากเจาะเป็น cri แม่งไม่ใช่เรื่องตลก อาวุธแบ่งเป็นสองสายในอาวุธเงา ซ้ายกับขวา สายแรกทางซ้าย snipe กับปืนลูกซอง คือปืนหลักจะเป็น sniper ปืนรองจะเป็นลูกซอง shotgun ทางขวาจะเป็นปืนกล เอส เอ็ม จี นะ ถ้าในรูปก็น่าจะเป็น เอ เค แหละ แล้วก็สับอาวุธ secondary หรืออาวุธรองจะเป็นปืนพกสายตีเร็ว ว่าง่ายๆสับ stat ของอาวุธทั้งสองสายเป็น เอ เอส พี ดี ทั้งหมด ทีนี้ไปดูอาวุธเงาลงลึกหน่อยนะครับ อาวุธเงาเนี่ยสองสายนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะเหมือนกันเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันให้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่ไม่เหมือน อ่า ก็คือ Dex Luck Cri Dex Luck Cri ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีสายหนึ่งที่น่าจะมีม เพราะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ อาวุธเงาอ่ะ ไม่มีความต่างเลยนะครับ มีจะมีความต่างแค่ช่องนี้ เดี๋ยวว่ากันว่ามันต่างกันเพราะอะไรนะครับ เนี่ยเห็นปะแดง เนี่ยลองดูได้ อันนี้ของอาวุธนี้ อันนี้ของอันนี้เห็นไหม มีต่างกันแค่ตัว skill ที่เป็น requirement ของอาวุธนั้นๆ เฉพาะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่น่าจะเหมือนกันหมดเลยช่องนี้พิมพ์ลายบ้างไม่ชัวร์เนี่ยเหมือนหมดเลย จะมีช่องสุดท้ายที่ไม่เหมือนใช่ไหมเหลืองกับแดง ส่วนอันนี้จะต่างกัน สอง อันนี้ สอง ช่องนี้ สอง กับ สี่ เพราะว่า requirement ของอาวุธ อันนี้เป็น skill ultimate ของแต่ละสายเลยนะ ส่วนสาย Gatling Gun เนี่ยใช้ได้ทั้งสองสายอ่าใช้ได้ทั้งสองสายเป็นสายตรงกลาง อันนี้สัตว์ขี่ของ Gunslinger นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ เท่ เท่ แต่งได้ แต่งมอเตอร์ไซค์ได้ เป็นขี่ chopper ไม่ใช่ เป็น Son of Anarchy ก็ไปเช่าตรงนี้นะครับ สองหมื่นชมพูนะฮะ แล้วก็มีแต่งมอเตอร์ไซค์แต่งแต่งแต่งสีแต่งตัวให้กับมอเตอร์ไซค์มีขี่ใส่นู่นใส่นี่ได้ อ่าลอง skill ให้ดูแล้วกันนะฮะ เอา skill Gatling Gun ที่ทั้งสองสายใช้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ skill นี้ ตึ๊ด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 เปิดม่านแล้วก็ยิง ตั้ง แล้วก็ป้อม จะต้องใช้เวลาวาง ปึ้ง แล้วก็ขี่ แล้วก็ยิง อ่า นี่คือตัวอย่างการใช้ skill Gatling Gun นะฮะหรือ Machine Gun อ่า cooldown เปิดม่าน จะอยู่ที่ เก้าสิบ วินาที ตัวผม แต่ถ้าตัวระดับพระเจ้าเนี่ย ก็อาจจะมีแค่ fix fix สี่สิบ Variable สี่สิบ Cast สาม โอเคไหมดังนั้นถ้าเราลดได้ สี่สิบ ก็จะ cooldown สี่สิบ วินะฮะ ตั้งป้อมอีกทีนึงให้ดู ตั้งได้หมด สาม ป้อมพร้อมกันนะฮะ ฟังไม่ผิด สาม ป้อมพร้อมกัน ฉะนั้นถ้าเอาพระเจ้ามาอยู่ในเต้สามคน ก็ให้พี่แกขี่อย่างเดียว ส่วนเราก็หน้าที่เป็นลูกหาบ วางแต่ป้อม ติด cri ได้ ยิงเป็น Gatling Gun damage ความแรงของ Gatling Gun เท่ากับ พี ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็มีเอฟเฟกต์ลูกลูกเห็บอ่ารอบๆเป้าหมาย อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ Gatling Gun ตอน skill นี้ damage ขึ้นอยู่กับคนขี่นะครับ ฉะนั้นถ้าคนขี่เป็นต่านก็จะแรงวายป่วง แปดตะแบง อันนี้ skill ชื่อว่าแปดตะแบง เป็นยังไง มีตัวอย่างให้ดู ปึ้งเอ้ยได้ได้จอขาว เอฟ พี เอส ย่อมย่อม อาร์ เอ็กซ์ ใครว่าเกมนี้คือเกม MMORPG ตอบเลยว่าไม่ใช่ Third person shooting นะฮะแฟดตะแบง ปาเสร็จปุ๊บโดนปั๊บจอขาวไอเวนเปิดมาอีกทีตัวหายเปล่าจอดับเครื่องหลุด อ่าอันนี้คือ skill แฟด ตะแบงนะฮะ flashbang flashbang Flip Coin Flip Coin skill นี้นะครับ ปาใส่เป้าหมาย จะมีโอกาสได้หัวหรือก้อยหรือ Angel กับ Demon นะถ้าออกเป็น Angel นะครับ Angel เนี่ยทำให้เป้าหมายติดสถานะ charm นะครับไม่ใช่จาน ก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ย ติดหัวใจอารมณ์คล้ายๆ skill dance อ่ะจะทำให้มันเดินมาตามเราเดินตามเรา แต่ถ้าโดนไปแล้วติดสถานะ fear จะเดินมั่ว น่าจะเป็นเหมือน fear เลยเติม skill นั้นแหละ นี้พาไปดู skill นี้หน่อยฮะ Rock on Target นี่ Rock on Target แล้วก็ เปิดระวังเล็งยิงปุ้งปุ้งปุ้งติด stun ได้ แรงหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะแล้วก็อีกอันนึง นี่ประมาณนี้ที่เท่ๆนะที่เท่ๆเอาแค่เท่ๆแล้วกันทุก skill ติด cri ได้นะทีนี้ไปดู skill ulti กันหน่อยดีกว่าผมอยากเล่นละ ulti ultimate ของแต่ละสายกันนะครับ อันนี้เอาสายกลพกก่อน ultimate เป็นยังไง มีสอง skill ด้วยกันนะครับ skill ultimate ก็คือ skill class สุดท้ายแรงที่สุดดูตัวคูณ damage นะครับ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าพันเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบอ่ะเก้าสิบเท่าของ พี ดี เค นะครับ อันนี้ สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเบิ้ลๆอะไรสักอย่างหนึ่งไปอ่ะไปรอมันเข้ามาแล้วมันไม่ต้องแปลมันเยอะยาวนะฮะ เออ รวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ลองมาดูกันว่ามันจะอรังขนาดไหน เอานี้ก่อน อันนี้ skill ที่ชื่อว่าโทพิสตัส นะโยนปืนพก ออกหน้าหลัง แล้วก็มี dash dash เข้าไปหมุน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 ต่อได้ อันนี้คือท่าที่หนึ่ง ส่วนท่านี้อีกท่าหนึ่งครับ ยิงนุกรอบตัวสามรอบระเบิดตุบ ไส้ปริ้นหมดนะฮะอ่ะต่อไปดูไปดูฝั่งทางด้าน anti ของทางฝั่ง ปืนไรเฟิลกับปืนลูกซองกันหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไง ท่านี้ครับผมยิงจากตรงนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งของหุ่นไปอีกฝั่งหนึ่งของหุ่น เอ้ยไง เอ้ยไงไซคลาบนะใส่แว่นไซคอบแล้วยิงด้วยนะฮะโคตรเท่อันนี้เลเวลหนึ่งนะน่าจะแรงผมว่าเลเวลสิบก็น่าจะแรงเหมือนกันนะ cooldown พอกันอะแม่งสี่สิบบวกสี่สิบนะครับแปดสิบอืม ประมาณนี้นะฮะไซคลาบส่วนอันนี้อีกรอบหนึ่งก็เป็นลูกบอลเกงกินะไม่ใช่ยิงเป็นลูกกลมๆออกไปแล้วก็ระเบิดตุ๊บ แรงอยู่นะแล้วก็มี explosion ตรงพื้นอีกนิดหน่อยๆแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาสรุปไว้ในคลิปของ Gunslinger เลยแล้วกันก็คือตัวใบธาตุ นะครับมีใบธาตุเพิ่มเติมอีกสามใบนั่นก็คือธาตุศักดิ์สิทธิ์ธาตุ Undead Shadow นะครับโอเคนะฉะนั้น ตอนที่มันมีการ์ดใหม่ๆมาที่เพิ่ม damage ธาตุ Shadow กับ Undead ไม่ต้องสงสัยแล้วใครจะใช้มีใบธาตุแล้วนะ มีใบธาตุเพิ่มเข้ามา ไม่ต้องไปประมูลนะประดับ luck อะผมหรือจะประมูลเก่งหรือเปล่าคิดว่าอาจจะมีโอกาสไหมก็ลองดูแล้วกันแต่ผมความเห็นของผม luck ไม่น่าจะเกิด เพราะ skill หลักๆไม่มีตัวคูณ luck เลยอะ ถ้าผมจะเล่นนะสาย Ghost สาย Ghost น่าเล่นนะผมว่าเอาแยะ